PPM คืออะไร PPM ย่อมาจาก Part per million ครับ ก็คือส่วนในล้านส่วน ยกตัวอย่าง ถ้าเราไปตรวจวัดบรรยากาศ เราเจอก๊าซไข่เน่า มีความเข้มข้นอยู่ที่ ห้าสิบ PPM นั่นหมายความว่าในพื้นที่นั้นเนี่ย ถ้าเราแบ่งออกเป็น หนึ่งล้านส่วน มันมีก๊าซไข่เน่าอยู่ที่ ห้าสิบ ส่วนครับ อันนี้คือความหมายที่ทำให้เราเข้าใจได้ง่ายๆ แล้วถ้าเราอยากจะรู้ต่อว่ามันเกินมาตรฐานไหม ก็ไปเปิดดู เอ็ม เอส ดี เอส ครับ ถ้าเขาบอกว่าค่าความเข้มข้นของก๊าซไข่เน่าห้ามเกิน สิบ PPM แต่เราตรวจวัดได้ ห้าสิบ PPM เนี่ย นั่นหมายความว่ามันมากกว่า สิบ PPM ครับ ก็เกินมาตรฐาน ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อคนทำงานได้ครับ